คือตัวพี่เองเนี่ยคือไม่ได้จบด้านการเรียนจิวเวลรี่โดยตรง แต่จริงๆจบด้าน
ครับ
ศิลปกรรมการละคร ก็เลยใช้มุมมองของการตีความการวิเคราะห์สิ่งต่างๆ รอบๆตัวเอามาเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ในการสร้างสรรค์งาน ตั้งแต่ต้นเลยอย่างกำไลข้อมือที่เมื่อกี้เปอร์ถามเนี่ยคือคอลเลกชันนี้นี่คือ Sport Ethnic นะคะซึ่งจริงๆได้แรงบันดาลใจมาจากชนเผ่าของแอฟริกา ที่ส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกเชือกหรืออะไรพวกนี้ค่ะมาสร้างสรรค์งาน เราทำให้มันดู modern แล้วก็แปลกตาโดยการนำเสนอวัตถุดิบต่างๆ ที่มันคนอาจจะมองไม่เห็นคุณค่ามัน แต่เราเอามาสร้างสรรค์แล้วก็เพิ่มคุณค่ามันขึ้นมา คุณค่ามันแล้วแต่กลุ่มเป้าหมายอย่างกลุ่มของมอสเนี่ยส่วน Mosstories เนี่ยเป็นเหมือน trendsetter คือจริงๆเขาสนใจงานดีไซน์ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกว่าเทรนด์ตอนนี้มันต้องเป็นเสื้อยีนลายทางหรืออะไรก็ตาม คือเขาชอบด้วยความเขาอยากสะสมงานศิลปะ หรือว่าชอบงานดีไซน์จริง ๆ พวกนี้ก็จะสนใจที่จะมีว่าแบบเรื่องราวเป็นยังไง แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าสมมุติเป็นกลุ่มที่เป็นเหมือน early adopter คือคนที่รับจากเทรนด์มาอีกทีนึงเขาอาจจะสนบ้างหรือไม่สนก็แล้วแต่แต่ว่าเขาชอบความสวยงาม
อืม อืม
คือทดลองจริง ๆ ว่าไอ้ที่เราชอบจริง ๆ เนี่ยมันใช่หรือเปล่า คนอื่นว่าใช่หรือเปล่า ไอ้เราอาจจะรู้สึกเฮ้ยมันชอบ
อืม
คนอื่นก็ต้องชอบก็เลยไปขายอยู่ช่วงกลางวันของริมถนนแถวศาลาแดงเนี่ยค่ะ
อืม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 
วันแรกไปถึงขาย10 เอาไป 10 เส้นขายได้ 6 เส้น
อืมอืม
คือมีกำลังใจเลยเริ่มรู้แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาเนี่ยค่ะ โดยจากราคา 290 พอเราเริ่มมีหน้าร้าน เราก็มาเป็น 390 490 ตามต้นทุนนั้นพอเราเริ่มทดลองมาเรื่อยๆ แล้วงานมันก็ค่อนข้างพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ราคามันก็จะ แปรผันตามขึ้นไป
ร้านเจ๊งเมงเนี่ยคือเป็นร้านที่มีชื่อมานานแล้ว แต่ว่าเจ้าของเนี่ยพอดีเขาจะเลิกทำก็เลยเขาถามคุณแม่ว่าจะทำไหมเราก็บอกว่าจะไปทำทำไมก๋วยเตี๋ยวมันขายได้อย่างมากที่เพชรบุรีเนี่ยขายดีเนี่ยวันละ 2,000 3,000 บาท ไม่มีทางจะได้ขายได้เยอะมากขึ้นกว่านี้แน่นอน เพราะคนเนี่ยมันมีอยู่จำกัดเท่านั้น ก็เลยเราบอกแม่ว่าโอเค ถ้าแม่นะจะทำเดี๋ยวเราขอเข้าไปวางคอนเซปต์ใหม่ให้ทั้งหมด ขอจับกลุ่มเป้าหมายลูกค้าใหม่ ไม่ใช่ว่ามาขายแค่คนเพชรบุรีอย่างเดียว ตอนนั้นเราก็มองว่าเราจะไปขายกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ขับรถมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีชะอำหัวหิน แต่ว่ามันก็มีปัญหาว่าถ้าเราไปลงสื่อวิทยุทีวีอะไรพวกนี้คือมันต้องใช้เงินเนี่ยครับ
อืม
ตอนนั้นเป็นยุคที่คนไทยใช้ไฮไฟกันเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็เอาโซเชียลมีเดียเนี่ยเอามาใช้เนี่ยกับธุรกิจนี้ก็เป็นตัวแม่ขายที่กระจายทำให้ร้านเราเป็นที่รู้จักต่อเนื่องไปครับบางทีเราทำเป็นโบชัวนะคนก็ขี้เกียจอ่านนะครับ
ครับ เออ
ก็เลยเราย่อเรื่องเอาให้สั้นครับ แล้วเราก็เล่าเรื่องผ่านขวดน้ำครับ แล้วขวดน้ำแต่ละโต๊ะเราก็จะวาง random กัน บางทีเขาสั่งเมนูที่เขากินประจำแต่เมนูไอ้พวกแนะนำเขายัง ไม่เคยทานเลยเขาเห็นเฮ้ยลองดูหน่อยละกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำเป็นการกระตุ้นยอดขายทำให้คนชี้ชวนมาถึงเมนูเด่นๆของเราได้ เราใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยคือเราต้องให้ลูกค้ามีส่วนร่วมด้วย ก็คือตรงนี้เนี่ยข้างในหลังขวดเนี่ยจะบอกว่ามาทานให้สนุกอย่าลืมถ่ายรูปโพสต์ลงอินสตาแกรมเอาให้คนมากินร้านเราแล้วมาโพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียวันละ10รูปก็พอครับ วันหนึ่ง 3,000 ครั้งเดือนหนึ่งเราได้เท่าไหร่แล้วครับ
คือคุณพ่อเนี่ย มีความฝันอยากเปิดร้านกาแฟ พอดีมันมีตึก เปิดว่างๆอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานท่านนะคะ คือน้องสาวเนี่ยก็เพิ่งจบจาก OHAP น้องนี่จบเบเกอรี่โดยตรงเลย แล้วก็โจก็ เพิ่งเป็นนักเขียนฟรีแลนซ์อยู่ที่น็อกนาวแล้วก็ออกมาก็มาช่วยกันเปิดร้าน
เออเออ
ตอนนี้ร้าน Bake a Wish เป็นร้าน เค้กสไตล์ญี่ปุ่นร้านแรกที่ทำโดยคนไทยอะค่ะ เรามั่นใจในสูตรของเรามาก เราควบคุม คุณภาพแล้วก็ราคาเราไม่แพงเลย เราอยากให้ลูกค้าของเรามี mass ไม่ใช่ว่าเป็นกลุ่มตลาดบนนะคะ ลูกค้าเรามีทุกระดับ ตอนนี้เราขยายproduct ให้เป็นพรีเมียมขึ้นด้วยซ้ำที่เราโตมาได้ทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกๆที่ทำแล้วก็เนื่องจากเค้กญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นเค้กที่ค่อนข้างตลาดบนแล้วก็หาทานยากทุกวันนี้ก็ยังคู่แข่งตอนนี้คู่แข่งของ Bake a Wish เนี่ยเยอะตลาดมันโตมาก จากที่โจทำกับน้องค่ะสองคนอ่ะมันกลายเป็นแบบตอนนี้ทั้งครอบครัวมาช่วยกันทำมาช่วยดูแล้วอะค่ะ
Product เราเป็นอะไร และเราขายให้ใคร
SME สมัยนี้ต้องพยายามนอกกรอบหรือว่าหาอะไรใหม่ๆ
ถ้าเรามีใจที่เราเนี่ยจะทำอะไรแล้วนะครับ เราก็สามารถจะทำได้ทุกอย่างครับ